และนี่ก็คือ Lucky Block Battleground รวมทีมและต่อสู้กับเพื่อนของคุณรวบรวมเกียร์จาก Lucky Box พายุสนามรบและได้รับชัยชนะ เครื่องหมายตกใจหนึ่งอัน ว้าว ไม่รู้ไม่รู้ว่าเกมอะไรแต่ไปเลยละกัน มันคือ Battleground มันก็คงเป็น Battleground แหละไป มาแล้ว แล้วทำไมชุดชุดกล้วยเรามันไม่อยู่ล่ะ ชุดกล้วยเราหายไปไหนฮะ ฮะแล้วมันมันเล่นยังไงครับเนี่ย อันนี้คือเราต้องเอาอันนี้เหรอ พอเราได้มาหนึ่งกล่อง แล้วคือเราได้ lucky block มา คลิกเพื่อเปิด เพื่อเอาอาวุธอะไรอย่างนั้นเหรอใช่ไหม วับ <laughs> ผมอลาดินเหรอเนี่ย เราได้อะไรมาเนี่ย ผมอลาดินจริงด้วย rainbow วู้ไปแล้วเล่นไงวะ มันเล่นยังไงอะเพื่อนใครรู้บ้าง เราได้ผมอลาดินมาแหละ โอ้ย เดี๋ยวนะเอาแล้วตายแล้วคือของหายเลยผมอลาดินของฉันไม่ไอ้บ้าเอ้ยดูนั่นดีมันเอาพรมเราไปแล้ว <laughs> ใช่ใช่หมอนั่นมันน่ามันเอาพรมเราไปมันฆ่าเรามันขโมยพรมอลาดินเราไปแม่งเอ้ยมาฉันจะแก้แค้นเฮ้ย ได้มาแล้วเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวรู้ถืออะไรครับเนี่ยฟาฟาคอนนกเหรอเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลครับมันใช้ยังไงหรือต้องออกไปข้างนอกก่อนผมถืออะไรอยู่อ่ะ สุ่มใหม่ ขออีกรอบหนึ่ง ได้ ไวโอลิน ไวโอลิน เอามาทำไมครับ <laughs> ว่าไวโอลินมาทำไมเพื่อนฟังฟังเพลงกันไหมครับ ดื้อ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  เขาไล่ตีกันกูเอาไวโอลินไปสีให้คนฟังให้ตายเหอะเอ้ยของ drop หรือเปล่า ไหนขอของหน่อยดิ ใครมันจะไปรู้ว่าเป็นระเบิดวะไอเราก็นึกว่าของใครเขา drop ไอ้ เหลือเชื่อเลยวันนี้เราได้สองกล่องเลยเราปลดล็อกสองกล่องโอ้โหนี้ ได้ เครื่องคุยเครื่องยิงไฟฟ้าใช่ไหมเครื่องยิงช็อต แล้วนี้ได้มาเป็นรถถังเหรอ <laughs> What เอ้า ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูนี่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 ไอหมอนี่โดนเราแน่ ยิง ยิงอันนี้คือเราฆ่ามันหรือเปล่าวะเราลองเครื่องช็อต เรายิงยังอ่ะ อันนี้คือเรายิงอยู่เหรอ มันเล่นยังไง มันเล่นยังไง อ๋อนี่อ๋อนี่คือมันโดนช็อตใช่ไหม ช่วยด้วยเรา มันเล่นยังไงวะปืนแต่ละอย่างมันใช้ยังไงผมไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ยฮะ ให้ตายเถอะมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้ ครั้งนี้ต้องสุ่มได้ของดี เออเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้แอปเปิลพิษใช่ไหมหน้าไม้พิษอีกอันนึง ได้ไหม รถถัง รถถังไปแกเล็กยิงโดนหรือเปล่า ยิงยิงยิง ยิงไม่โดน Reload ยิงโดนโดนอยู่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 ได้เราลองอันนี้บ้าง มันยิงดูใส่เรานี่โอ้โหนั่นเดียวจอดนั่นเดียวจอดโอ้โหเราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยโดนยิงไปสองทีเฮ้ยปืนรถถังนี่มันโหดเหมือนกันนี่หว่าตรงนู้นเลย นี่ขอแจมหน่อยเพื่อน ขอแจมหน่อย ขอแจมหน่อยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ยิงปืนกลจะตาย <laughs> เลือดแดงเลือดมันจะแดงแล้วอย่าหนีอย่าหนีนะโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตายอ่ะฮ่า นี่แหละ นี่แหละอำนาจของพลัง เสียงอะไรมันฟึ้งฟิ้งฟึ้งฟิ้งอยู่ข้างหลังอะตรงนี้มันเก็บของตรงกลาง เรานี่ดีกีตาร์ระวังไว้ระวังไว้ เอ้ย อ๋อนี่ไงกระสุนเราเป็นก้อนกลมๆหุยอะไรอะไรอะเฮ้ยเชื่อมี meatball เคยกิน meatball โอ้โหดวงอาทิตย์ตรงกลางมันฟาร์มของกันนะเราอยากได้บ้างอะ เฮ้ยตรงนั้นสิบวิแปดเจ็ดหก ห้า สี่ ขอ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 ได้ไหม ขอ อ้า อะ มันมีคนเก็บไปแล้วเหรอมันได้เป็นแบบของสุ่มของแรนะครับตรงกลางแต่เรา <laughs> ตายไปแล้วแม่งเอ้ยเราไม่มีอาวุธระยะใกล้เราไม่น่าเลยเนาะไม่เป็นไรเรามาสุ่มของใหม่กันดีกว่า เฮ้ยวิทยุ หรือว่าเรียกยาระเบิดเหรอเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราได้ลองผมว่ามันต้องเรียกอะไรมาระเบิดแน่นอนเลย แล้วใครเขามีโลมาด้วยเมื่อกี้มีบอลลูนด้วยโอ้โหของมันเยอะมากเลยนี่ว่ะ ไงครั้งนี้ลองเป็น ฮ่า ปืนมันมันยิงยังไงอ่ะโอ้โหมันต้องชาร์จ มันต้องชาร์จยิง โอ้โหยิงคนรัว โดนบ้างไหมน่ะ ยิงโคตรรัวเลย <laughs> ตายซะไอคนตรงกลางนั่นมันไม่มี reload เลยเฮ้ยเฮ้ยเราลองอันนี้บ้าง มันใช้ยังไงวะ นี่นี่เรียกเรียกเรียกอะไรมาลงโอ้โหใครมันจะโดนวะกูถามจริงเหอะมาแล้ว <laughs> แม่งกว่าจะเรียกมันลงเป็นกิโล <laughs> โคตรนานเลยแม่งคนเขาหนีกันไปหมดแล้วมันโคตรกากเลยเราคุมโซนได้มันเป็นอาวุธที่เอาเอาไว้ให้เราคุมโซนครับ นี่เราก็คุมโซนตรงกลาง คุมโซน นี่เอ้ย เอาเหรอฮะเอาเหรอน้อง โอ้ยโอ้ย ยิงยิงเร็วปืนโดนบ้างไหมเนี่ยฮัลโหล อ้าตายแล้ว ยิงแบบอัดขนาดนี้มันยังไม่โดนเออโดนสักทีปืนโคตรกากเลยเพื่อนมันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมตรงกลางนี้คือเมื่อไหร่เราอยากได้บ้างอะสามนาทีเลยเหรอให้ตายเถอะเฮ้ยอย่าเข้ามาแป๊ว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 โอ้โหผมว่าเราไปสุ่มของเพิ่มดีกว่าตอนนี้เราน่าจะได้กล่องเพิ่มแล้วเรา ไปตรงนี้สุ่มเพิ่มหน่อย ได้เป็นเฮ้ยสัตว์สัตว์ขี่อ้าวสัตว์เลี้ยง ให้ตายเหรอนึกว่าสัตว์ขี่แม่งเห็นคนอื่นเขามีขี่นึกว่าเราจะได้ขี่บ้าง อันนี้ ชุ่ม เครื่องยิงตะขอเหรอยิงแล้วเราจะ ทุบตัวเองไปไหม โอ้ย ทำไมมันดูกากจังวะ ไอ้ใครไอ้ยาอย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ยไม่นะเราโดนพิธีกรรม มีของเยอะแต่ของแม่งไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะมาอีกรอบหนึ่งดิ เฮ้ยได้อะไรมาวะ เฮ้ยได้ตวนทวนมันเรียกว่าตวนทวนหอก มันคือทวนนะครับเราได้ทวนมาและบูม ไม้แบดมินตันไม่ใช่มันไม้เทนนิส ตีเฮ้ยเราตีมันเป็นอาวุธระยะไกลมันเอาไปตีลูกเทนนิสใส่ นี่มันโดนบ้างไหมนี่นี่ นี่โดนอยู่ <laughs> สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง เฮ้ยวันนี้แหละวันตายของเจ้า ชิงชิงเอ้ยเอาแว้เราแทงแบบจุ้งเดียวเลยอะเพื่อนทวนโคตรแรงอะครับไอ้น้องเลือดไม่เต็มเหรอ ตีไม้เบสบอลไม้เทนนิสลูกเทนนิสเฮ้ยอย่าหนีไปไหนนะ นี่ อย่าหนีไปไหน เออ double kill เว้ยเราไม่เอาเรื่องว่ะเพื่อน เฮ้ยอะไรอะไรอะไรจะเอาเหรอ นี่ไง นี่ไงล่ะ เฮ้ย อย่าอย่าคว้างดิอย่าไอ้ใครเขาปาดมา แม่โอ้โหผมโดนไอ้อันนี้อีกแล้วแม่งโคตรโกงเลยไอ้ดาบพญายมเนี่ย <laughs> ไอ้ดาบพญายมเราอยากไปส่งตรงกลางบ้างอีกสามสิบวิอ่ะเราไปทันหรือเปล่าตอนนี้เราไปแบบตัวเปล่าๆเลยนะแต่เมื่อกี้มันมีสามสิบวิ สามสิบวิสอง หนึ่งเอาล่ะ ฉันได้มันมาแล้วซุม เฮ้ยได้มาเป็นปืนพลาสมากับโอ้ยดาบพญายมหรือเปล่า ไม่รู้เราลองปืนก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้โหโอ้ ปืนโคตรโกงดูดิ เฮ้ย reload มาดิไอ้น้องชาย เฮ้ยกูโดนดาบพญายมอีกแล้วว่ะ โอ้โหเพิ่งได้เล่นของโกงๆ ไอ้ดาบพญายมคือมันตีจากมันตีเราจากไหนก็ไม่รู้อะ มันโกงมากเลยให้ตายเหอะ เฮ้ย จะต้องแก้แค้น อะไรอะ ตัวนาคเอาตัวนาคมาทำไม <laughs> ยิงยิงโคตรปั่นเลยปืนบ้าอะไรวะอันนี้ เฮ้ยเป่าแต่เรียกสงครามเป่าแต่ เพื่อ เป่าแต่เพื่อสร้างเป็นวงรอบๆคือ damage วงกว้างเหรอเฮ้ยไอหมอนี่มันไอหมอนี่มันไอดาบพญายมลงมาไอกล้วยทอดลงมานะฉันจะขยี้แกไอเปรต ลงมา โดนแน่งั้นเอง เองเองโดนเองโดนกันลอกค่ะ นี่เฮ้ยมัน ดูดิดูความโกงมันดิ เฮ้ยโอ้โห ว้าวอันนี้พลังใครเนี่ยอันนั้นอันนั้นพลังของใครครับ ใหญ่ทั้งแมปเลย ให้ตายเหอะ เฮ้ยเราได้อะไรมา เฮ้ยเราได้ดาบเรนโบว์กับอันนี้คือ คืออะไร ลูกแก้วเพลิงโลกัน ฮาเบฮ่าเฮ้ยมันโดนเผาฮาเบ เฮ้ยทำไมแหลกเหมือนจะปิงปิงไม่นะผมปิง ปิง ผมปิง ไม่เน็ตโหมันมันรวดเร็วมากอะมันโคตรโกงนี่พลังไฟ เฮ้ยไอ้ดาบพญายมมันตายแล้วมันโดนดาบสายลุงตรงนั้นเราก็มีเราก็มีสายลุงมาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อยเราเปิดด้วยลูกชิ้นปลา นี่ลูกชิ้นปลาทอดไปหลังนั้นเรา ขอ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 หน่อยขอแจมขอแจมเพื่อนจี้ตูด <laughs> จี้ตูดเฮ้ยไปไหนแล้ว นี่ไงระบายสีเรียบร้อยพลังพ่นไฟวู้เอ้ย เอ้ย เราได้กล่องชมพูโอ้โหนี่เราเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ยได้กล่องชมพู สุ่ม ได้อะไรมา ฮุก <laughs> ตะขอ อันนี้เป็น รองเท้าวิ่งเร็วขึ้นอ๋อใช่รองเท้าวิ่งเร็วขึ้นแต่เราลองสุ่มอันนี้ดิ ได้เป็นเฮ้ย กูยังไม่ได้ใช้เลยเพื่อนกูโดนอะไรกูโดนอะไรเพื่อนโอ้โห ฮัลโหล แม่งเอ้ยมาอีกสักรอบนึงเราต้องไปแย่งชิงตรงกลางให้ได้ผมอยากใช้ไอเทมขี้โกงตรงกลางอีกสักครั้งหนึ่งอะฮะได้ไหม ครั้งนี้เราได้เป็นเฮ้ยนี่มันดาบพญายมนี่หว่าใช่ไหม กับอันนี้อะไรอะ โอ้โหไอกระบองสองท่อนอีกแล้วแม่งกากอะผมว่า อันนี้น้ำยาอะไรอะ น้ำยาโชคดี น้ำยาตัวเล็กโอ้ยหมาเงี้ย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 นี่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 มาแล้วเราพร้อมเรามา เรามาพร้อมกับความแค้นเรามาพร้อมกับความเครียดแค้นตรงนี้ประมาณสองนาทีนะครับ กล่องสองนาทีจะเป็นของเราเงี้ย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 วันนี้ฉันจะไล่ฆ่าทุกคนฉันมาพร้อมกับความเครียดแค้นยังไงเล่านี่คือตัวตนแห่งความโกรธนี่คือตัวตนแห่งความก้าวร้าวและใครมายิงธนูไม่ โอ้ยไม่ตายนี่หว่าเราสุ่มเพิ่มได้ไหมสุ่มเพิ่มเลยมีไอเทมเยอะๆเลยมา มาครับสุ่มอีกได้มาเป็น อะไรอ่ะ เป็นมีดคู่โจมตีเร็วแต่ว่า มันช้ามากเฮ้ยมันมันสั้นมาก กับอันนี้อะไรอีกแล้ว เฮ้ย อังกอร์เราเป็นเสือแงวแงวแงวเราลองอันที่อันที่หกอีกสุ่มอีกอันหนึ่ง อะไรอีกอะ เครื่องกระโดดเหรอเฮ้ยเครื่องกระโดดโอ้ยเรากินยาด้วย หลังจากนั้นเรา แงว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  แงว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 แล้วก็ฟันฟันชุ่งชิงเอาหายไปแล้วใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เฮ้ยยาอ้าว มันโดนได้ยังไงอ่ะกล่องละอีกสี่สิบห้าวิ กล่องละอีกสี่สิบห้าวิกล่องนั้นต้องเป็นของฉัน กล่องนั้นต้องเป็นของฉันเว้ย ไม่โดนอะไรวะ โอ้โหสี่สามสองหนึ่งแม่งเอ้ยไม่ได้ เอาเป็นว่าสำหรับเอ่อ Lucky Block Battlegrounds ของเราในวันนี้ก็มีกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ map ไว้ในเอ่อข้างใต้นะครับในคอมเมนต์เออไม่ใช่ในคอมเมนต์ดีในคำอธิบายข้างล่างนะครับโอเคก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วแต่ก่อนไปขออีกสักรอบหนึ่งว่ะ <laughs> ขอไปไส้สักรอบเราได้ปืนอะไรมาวะเนี่ย <laughs> ดูกระสุนแม่งไปโคตรช้าเฮ้ยแต่โดนนั่นน่ะ ยิงยิง ยิง ยิงเฮ้ยจะตายเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาแจม โอ้โหตายโอเคไปแล้ว